คู่ในรอบ สิบหก ทีมเลยค่ะ ตั้งแต่ทีมวังทราย เอฟ ซี Body Q Fitness เจริญชัยฟู้ดและ เซเว่น เอฟ ซี ค่ะ ขอเชิญตัวแทนที่ในคลับเฮาส์เลยนะคะ วังทราย เอฟ ซี Body Q Fitness เจริญชัยฟู้ดและ เซเว่น เอฟ ซี ค่ะ คือ สี่ ทีมที่อัปเดตเพิ่มเติมมาล่าสุดนะคะ ได้เข้าไปลุยกันต่อในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้สำเร็จค่ะ
อ่ะกลับมาดูกันต่อครับเกมท่าสนามหนึ่งเริ่มแล้วนะฮะหญิงอ้อย by CHABOM เนี่ยพบกับทางด้านเหลืองกระโดดช็อปครับมีพี่โอลงทำการแข่งขันด้วยนะพี่โอสารฝันน้องออสตินนะครับ
อืมนี่นะฮะว่าที่เจ้าของรางวัลเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมนะฮะ
เป็นรางวัลที่
ทรงคุณค่านะฮะ
ขอบคุณครับ <laughs> แล้วใครให้
นะฮะแกให้เองของแกเองนี่แหละฮะนะฮะ
ใครให้ ไอ้ยะรางวัลคืออะไรครับ
นะฮะก็เป็นรองเท้าคู่ที่แกประมูลเมื่อวานนะฮะเหลืออีกคู่หนึ่ง
คือคือจะไปซื้อจากแกแล้วก็ให้แกอีกทีหนึ่งแล้วให้แกมาบูนใหม่
ถูกต้องนะฮะเงินรายได้ทั้งหมดจะมอบให้กับนะฮะทีมงานนะฮะ
แก ทีมงานเรา
เมาไม่ขี่ขับอย่างเดียว
เอาเออฟังแล้วก็งงๆแต่ก็
อืม
ถูกต้องนะครับเราไม่ขี่ขับอย่างเดียว
อืม
ได้เหรอ
ไปดูไปดูเกมกันก่อนนะ
ค่ะเชิญทีมนะคะทางด้านของวังไซ เอฟ ซี ค่ะขอตัวแทนเลยนะคะมาหรือยังค่ะทำการจับฉลากประกบคู่รอบ สิบหก ทีมวังไซ เอฟ ซี Body Cube Fitness เจริญชัยฟู้ดและ เซเว่น เอฟ ซี ค่ะขอเชิญตัวแทนในคลับเฮาส์ได้เลยตอนนี้ค่ะวังไซ เอฟ ซี มาแล้วนะคะเสี่ยก๊อฟก็มาจับเองเลยค่ะเดี๋ยวขอเขย่าเขย่าก่อนนะคะโอเคจับเลยค่ะจะไปอยู่หมายเลขใดนะคะจะเจอคู่เลยหรือเปล่าวังไซ เอฟ ซี หมายเลขสิบเอ็ดยังไม่มีคู่ค่ะไปรอแข่งสนามที่สองเวลาบ่ายสามโมงยี่สิบห้านาทีค่ะยังไม่มีคู่นะคะบ่ายสามยี่สิบห้าด้านสนามสองค่ะต่อไปเชิญ Body Q Fitness เลยนะคะมาถึงก่อนนะคะทางด้านของมาดามนกค่ะจะจับเพื่อประกบคู่ในรอบ สิบหก ทีมหมายเลขสิบค่ะยังไม่มีคู่เหมือนกันไปรอเจอคู่เวลา สี่โมงเย็นนะคะ สี่โมงตรงเลยค่ะสนามที่หนึ่งต่อไปนะคะเชิญทางด้านของเจริญชัยฟู้ดค่ะทำการจับฉลากประกบคู่ค่ะเขย่าเขย่าหน่อยนะคะเจริญชัยฟู้ดมาหรือยังคะและลำดับต่อไป เซเว่น เอฟ ซี ค่ะส่งตัวแทนมาได้เลยนะคะ ค่ะเจริญชัยมาหรือยังคะ
อ่า มาดูกันต่อ นะไปกันยาวๆไปครับ ถึงเพิ่งรอบสามสิบสองทีมใกล้จะจบแล้วนะเดี๋ยวจะเรากันต่อกันหลังจากนี้ไปรอบสิบหกทีมครับ
เจริญชัยจับแล้วได้หมายเลขสิบสาม เจอกับกาแล็กซี่ เอฟ ซี ค่ะ ที่สนามที่หนึ่ง เวลา บ่ายสี่โมงสามสิบห้านาทีค่ะ บ่ายสี่โมงสามสิบห้านาทีค่ะเจริญชัยฟู้ดพบกาแล็กซี่ เอฟ ซี ได้คู่แล้วนะคะ และสุดท้ายเซเว่น เอฟ ซี ค่ะ ขอตัวแทนนะคะเซเว่น เอฟ ซี
อ่า อ่าแล้วนันโดขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อครับทางด้านสนามที่หนึ่งครับ
โอ้โห แล้วนี่ครับ เป็นทีมที่ผ่านเข้ามาสู่รอบนี้ด้วยการจับฉลากด้วยนะคุณแบงค์ฮะ
เซเว่นเอฟซี หมายเลขสองค่ะเจอกับก่อสร้าง สี่สิบ เวลาบ่ายสองโมงห้าสิบนาทีค่ะได้คู่แล้วเหมือนกันนะคะเซเว่น เอฟ ซี พบก่อสร้าง สี่สิบ เวลาบ่ายสองโมงห้าสิบนาทีสนามที่หนึ่งค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเตรียมความพร้อมไปพักนิดเดียวนะฮะ อ่ะ อ่า แล้วก็ต้นช็อปครับได้ประตูมาจากรณรงค์ทองสงครับผู้เล่นหมายเลขสิบครับ อ่านี่ในไลฟ์สดนะฮะต้อนรับแฟนบอลนะที่ชมผ่านทางไลฟ์สดด้วยนะฮะ นี่ครับแฟนของหญิงอ้อย by ชาบอมนะฮะ เข้ามาติดตามกันได้มา เอฟ ซี ชาบอมครับเนี่ย เอฟ ซี อาจารย์โกหญิงอ้อยครับ เอฟ ซี หมายเลขเจ็ดหญิงอ้อยนะครับเป็นใครบอกชื่อมาด้วยก็ดีนะอ่า เดี๋ยวหากเจออะไรนะครับรอบสิบหกเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังนะฮะ เอฟ ซี โดนัทชาบอมนะ เอฟ ซี พี่อ้อมชาบอมน้องโจ๊กชาบอมดู หลายๆชาบอมเนี่ยเออชาบอมคืออะไรชาบูหรือเปล่าไม่ใช่นะ เออ นะครับอ่ะคุณพลนะถามว่าไทยเจริญเตะสนามไหนฮะกำลังเตะสนามสองนะไทยเจริญนะเดี๋ยวอัปเดตผลแบบเรียลไทม์ให้ฟังนะผ่านทางไลฟ์สดนะ ไทยเจริญพบกับเจริญโชคทวีกิจรุ่งเรืองบีนะครับ เจริญชัยพบใครนะเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังนะครับ คุณอภิสิทธิ์นะอ่ะขอบคุณแรกที่ถามเข้ามานะเจริญชัยเพิ่งแข่งจบเมื่อกี้นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะเพื่อให้เพื่อนของท่านนะไม่พลาดการติดตามชมครับมหกรรมลูกหนังดีๆแบบนี้รายการชิงแสนแรกของปีณสนามฟุตบอลย่าเทียมเซเว่น Soccer Club ภูเก็ตครับกับรายการ SF Sport Design PHUKET ครับครั้งที่หนึ่งครับจัดโดยพี่โอสารฝันน้องออสตินครับ หกร้อยยี่สิบเก้าท่านโดยประมาณและมากขึ้นเรื่อยๆครับที่เข้ามาติดตามชมไลฟ์สดนะเมื่อกี้ห้าร้อยกว่าท่านกระโดดมาหกร้อยกว่าแล้วนะขอบคุณมากครับ ดูจังหวะลูกนิ่งของทางฝั่งหญิงอ้อย by ชาบอมครับตามหลังอยู่หนึ่งประตูครับ ยิงใส่เข้าไปเลยครับหนักจริงๆลูกนี้ครับยังดักสกัดไว้ได้ครับแนวรับของทางฝั่งเลโอนาร์โดช็อปครับยิงโดยจตุพลคงสร้อยครับเราเปลี่ยนตัวออกไปพักก่อน จังหวะบุกของหญิงอ้อย หมุนมาได้จังหวะนี้จะจ่ายต่อเข้าไปครับ ยังติดอยู่ยังได้เป็นจังหวะบุกต่อเนื่อง ฝากมาสั้นๆตีบอลคืนหลังครับทวีพงศ์มาต่อทวีพงศ์ครับลูกนี้ถึงจังหวะยกไปแหมน้ำหนักขาดไปหน่อยครับเราจังหวะสกัดนี้เกือบพลาดไปยิงใส่เข้าไปก็ยังติดบล็อกอยู่ยังเป็นจังหวะ บุกกดดันของหญิงอ้อย by ชาบอมอยู่ ทางด้านสนามที่สองครับ มีประตูแล้วนะอัปเดตสกอร์กันหน่อยแบบเรียลไทม์ไทยเจริญครับออกนำเจริญโชคทวีกิจ รุ่งเรืองบีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ อีกหนึ่งตัวเต็งเนี่ย ขึ้นนำไปก่อนแล้ว
ไทยเจริญนี่มีผู้เล่นรางวัลดาวซัลโวรายการฟันแม็กคัพระดับประเทศด้วยนะคะ เป็นผู้เล่นหมายเลขอะไรนะคะพี่แบงค์หมายเลขสิบ
หมายเลขสิบนะสิทธิสิทธิโชคนะ
สิทธิโชคนะอยู่ร่วมกับทีมแจ้งจันยาแชมป์ระดับประเทศในรายการฟันแม็กคัพปีล่าสุดค่ะ
ครับ อัปเดตมาเมื่อวานนิดนึงด้วยรู้สึกว่าจะเป็นมีหมายเลขเก้าด้วยชัยยงนะก็อยู่กับแจ้งกันยามกันนะ
อืม มาจากกรุงเทพมหานครกันเลยนะชุดนี้ของไทยเจริญค่ะเดินทางมาไกลที่สุดเลยนะคะกรุงเทพมหานครทีมเดียวจากภาคกลางค่ะแต่ว่าไทยเจริญนี่คือบริษัทไทยเจริญทราเวลนะคะซึ่งนำโดยมาดามแป้งนะคะผู้สนับสนุนหลักของทีมนะคะมาดามแป้งจากกระบี่ค่ะ
นะครับก็ยืนให้กำลังใจลูกทีมอยู่ข้างสนามนะครับแดดร้อนไม่กลัวครับ เราดูเกมที่สามที่หนึ่งครับจังหวะบุกขึ้นไปโอ้ยโดนตัดจังหวะนี้เสียฟาวล์แน่นอนครับ เอาบอลหนีได้เร็วครับนริศรน้ำพวงครับเพื่อนหมายเลขแปดสิบเก้าจะเล่นเร็วไม่ได้ฮะ พยายามขอกำแพงออกไปครับ จะลุ้นยิงฟรีคิกเข้าไปกดดันเนี่ยจังหวะนี้ของทางด้านหญิงอ้อย by ชาบอมตามหลังอยู่หนึ่งประตู ทีมงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสำหรับหญิงอ้อย by ชาบอม โอ้ยกดลูกนี้ครับแหม เหมือนข้ามคานออกไปครับโดนใต้บอลมากไปครับจังหวะนี้ครับวิถีบอลออกมานี่เห็นชัดเลย ออกบอลขึ้นได้ใหม่ครับผู้รักษาประตูประสาน ลึกไปถึงผู้รักษาประตูของทางฝั่งหญิงอ้อยเหมือนกัน หญิงอ้อยby CHABOMครับยกขึ้นหน้ามาลูกนี้จะฝากต่อมาล้นลึกไปหน่อยครับ ประสานขว้างสวนขึ้นมาครับรณรงค์ทองสงเกี่ยวลงได้แล้วลูกนี้ยิงหักก็ไปหูผ่านเสาสองไปชนิดเดียวแบบได้ลุ้นทีเดียวครับ เอาเหรอ แล้วทำไมเขาใส่ชื่ออะไรมาวะ ลุงอรุณเหรอ เอา แล้วรณรงค์ทองผมว่าชื่อแปลกๆไม่ใช่นี่หว่า ลุงอรุณยีมูดาไม่ใช่ อ๋อมีชื่อมีชื่อ ขอแก้ชื่อ ผู้ทำประตูนะเป็น ลุงอรุณยีมูดานะฮะอัปเดตมานะคนรู้จักนะ ผมดูตามรายชื่อนะเป็นรณรงค์ทองรณรงค์ทองส่งตอนแรกก็ว่าเอ๊ะไม่คุ้นเท่าไหร่นะครับ มาดูกันต่อนะครับ
รบกวนทีมงาน SF Sport นะคะช่วยเช็ครายชื่อด้วยนะคะชื่อกับเบอร์ต้องตรงกันค่ะ
มาเพิ่มเติมครับโยกมาจังหวะนี้ไหลฝากเข้ามาโอ้นาลีสอนจะพลิกเข้าไปครับมาย้อนให้จังหวะแรกก่อนครับที่ลุยเข้าไปครับ ตัดสินให้แล้วนะฮะ โอ้หมายเลขเก้าไทยเจริญนักเตะยอดเยี่ยมรายการฟันแม็กครับนะครับมีคนอัปเดตข้อมูลเข้ามาให้ฮะ ชัยยงนะ
โอ้โห
อ๋อ
อยู่กันครบแล้วค่ะทั้งนักเตะยอดเยี่ยมคือหมายเลขเก้าแล้วก็ทั้งรางวัลดาวซันโวคือหมายเลขสิบจากฟันแม็กคัพระดับประเทศนะนี่คือ
โอ้โห ใช่ คุณ
ทีมงานจากแจ้งจันยาแหละแชมป์ระดับประเทศในรายการฟันแม็กคัพปีล่าสุด
อ๋อ ครับ เออ ขอขอบคุณข้อมูลจากคุณตั้มอาริซอนด้วยนะครับเออ อยากคุณปาบอกว่าอยากดูไทยเจริญนะครับอ่ะเดี๋ยวสักครู่มัน โปรแกรมมันก็จะหมุนเข้ามานะให้ได้อยู่ในสนามที่หนึ่งนะ ผ่านไลฟ์สดแน่นอนนะฮะ ขอติดตามอัปเดตสกอร์ก่อนนะตอนนี้อยู่ในสนามที่สองทำงานแข่งขันอยู่นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะไทยเจริญนะฮะ
ออกนำทางด้านของเจริญโชคทวีกิจรุ่งเรืองบี by เยาวราชยูไนเต็ดนะคะนำทีมโดยพี่เบิร์ดณัฐพลจรดลค่ะในรายการบิ๊กแมตช์เต็กกิมคัพครั้งที่
ครับ
ห้า ที่ผ่านมาค่ะ ก็คว้ารางวัลรองชนะอันดับที่ สาม ของรายการด้วยนะ ติดถ้วยในรายการชิงแสนนะคะสำหรับเยาวราชยูไนเต็ดหรือในชื่อของทีมรายการนี้ก็คือเจริญโชคทวีกิจรุ่งเรืองบีค่ะ เป็นชื่อของสปอนเซอร์นะคะ
อ่ะอัปเดตสกอร์เพิ่มเติมแบบเรียลไทม์เข้ามาไทยเจริญออกนำเพิ่มเติมสองประตูต่อศูนย์แล้ว ขึ้นนำเจริญโชคทวีกิจรุ่งเรืองบีนะไปสองประตูต่อศูนย์แล้วครับ อ่าคุณอารีถามว่าทีมเซเว่นแข่งก็ยังเพิ่งจบไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับชนะทางด้านของ ป่าตองสุทินคาเรสไปสองประตูต่อศูนย์นะฮะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะฮะ ซึ่งจะไปแข่งต่อนะในรอบสิบหกทีมนะเจอกับก่อสร้างสี่สิบนะครับก็ติดตามชม
ไทยไทยเจริญทราเวลนั่นเองที่นำโดยมาดามแป้งนะคะ
ครับ น่าจะ
อาจจะมีการเสริมทัพนักเตะจากแจ้งจันยา
อ่าถูกต้องครับ
ที่กรุงเทพมหานครนะเพราะว่าแจ้งจันยากับนิวเอ็นบีนี่เป็นทีมในกรุงเทพมหานครกันทั้งคู่เข้ามาค่ะ
ครับ น่าจะความหมายแบบนั้นนะก็คือน่าจะมีนักเตะส่วนผสมนะของแจ้งจันยาเข้ามา
ดูดิอันนี้มัน
สี่ศูนย์แล้วนะสำหรับไทยเจริญนะครับ ขึ้นนำทางด้านเจริญ โชคทวีกิจรุ่งเรืองบีนะฮะ ดูเกมในสนามที่หนึ่งกันต่อครับกลับมาแล้วในครึ่งเวลาหลัง จากครึ่งเวลาแรกมาครับเรืองนาวโดครับในชุดเสื้อสีขาวขึ้นนำทางด้านหญิงอ้อย by CHABOM ในชุดเสื้อสีแดง อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์บอลอยู่กับหญิงอ้อย by CHABOM จ่ายขนาดเส้นขึ้นมาครับยังขึ้นไม่ได้กดดันเร็วครับ ดัน แนวลุกขึ้นมากดดันแนวรับขึ้นมากดดัน pressing นะแล้วหนีมาได้จังหวะนี้พาบอลลำเลียงตรงกลางอยู่ฝากออกทางฝั่งซ้ายทางฝั่งซ้ายว่างทีเดียวยังไม่แต่งจังหวะยิงไหลเข้ากลางมาเติมขึ้นมาจากหลังตรงนี้ ขาดเกินเกินอยู่หนุนเข้าไปใหม่ เอาตัดได้จะเป็นจังหวะสวนขึ้นมาของทางฝั่งเรืองอาโดยิงไกลเข้ามาบดออกหลังไป เป็นลูกออกหลังครับจังหวะนี้ ลำเลียงบอลขึ้นมาใหม่ครับหญิงอ้อย by CHABOM บอลอยู่กับทางด้านของศักดิ์ ดึงจังหวะไว้ครับสำหรับทางด้านของนริศรกลับหลังไป เซตกันใหม่ เข้ากลางมา อ่ะถูกเข้าจากทางด้านหลังมาเสียฟาวไปครับจังหวะนี้ครับ ผู้ตัดสินก็เข้ามาตักเตือนหน่อยนะผู้เล่นของทางฝั่งเหลืองนาโดครับ เสียฟาวแล้วจังหวะนี้ครับโดยผู้เล่นหมายเลขห้านะครับอุสมานสมันเนียครับเข้ามาตัดฟาว เอาแล้วให้มา <laughs> ดูว่าจังหวะนี้ เออบอลออกข้างไปครับคุยกันอยู่ข้างสนามสื่อสารกันอยู่นะครับไม่ได้ดูเพื่อนไหลมาให้ครับทวีพงษ์จังหวะนี้ครับ เสียจังหวะบอลลุกไปเลยครับแหมบอลมาอยู่กับทางฝั่งของเลืองนาโด สันพิสิทธิ์ครับทุ่มฝากขึ้นหน้าไปยังโดนมงสกัดได้มงหนุนกลับไปต่อยังโดนดักไว้ได้จังหวะนี้ศักดิ์สิทธิ์พาลุยขึ้นมาฝากเข้ากลางมาเล่นหนึ่งสองโอ้โหชิงไม่ดีครับจังหวะนี้ มาใหม่ครับ ค่อยๆพาเลาะริมเส้นทางฝั่งซ้ายขึ้นมาไปไม่ได้โอ้โหยังหนีได้ดีครับจังหวะนี้ดึงจะผ่านต่อเจอสามด่านลูกนี้ยากไปครับ หนึ่งกระโดดตัดได้จะจ่ายขึ้นหน้ามาก็ยังไม่ได้เอาแล้วจ่ายลูกนี้พยายามไปแยกมาทำได้ดีก็สุรพงษ์ เข้าไปช่วยกันแล้วตัดพามาได้สุรพงษ์เลี้ยงหักเข้าในจะไปแล้วแข็งแรงทีเดียวฝากออกมาทางซ้ายเติมขึ้นมาเป็นแนวเป็นแนวจังหวะนี้ใส่ด้วยซ้ายไปที่เสาสองติดเซฟอยู่ จังหวะยิงของชาวลิต ผมดูตัดได้แข็งสูงใหญ่เดียวจะดึงจังหวะนี้ล้มไปครับแหมดึงจังหวะนี้เสียหลักล้มไปครับถูกล้างไว้จังหวะนี้ครับผู้เล่นหมายเลขเจ็ดสิบครับในตำแหน่งศูนย์หน้าของหญิงอ้อย บายชาบอม บันวิทิตนะครับคุ้มไทยนะที่ขออภัยครับ ได้ลูกนิ่งบริเวณกลางสนามนะของทางฝั่งหญิงอ้อยบายชาบอม ตามหลังอยู่หนึ่งประตูก็ต้องหาประตูตามตีเสมอก่อน หญิงใส่เข้ามาโอ้โหบอลมันเลี้ยวหนีกรอบออกหลังไปครับแหม ทิศทางได้ครับแต่ว่าเลี้ยวหนีกรอบซะงั้น
การสนามที่สองค่ะกำลังจะเริ่มเกมในช่วงครึ่งหลังนะคะ live score ล่าสุดค่ะ เป็นไทยเจริญที่ออกนำเจริญโชคทวีกิจรุ่งเรืองบี by เยาวราชยูไนเต็ดอยู่ สี่ ประตูต่อศูนย์ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหมคะ ทีมงานที่อยู่ในสนามนะคะ ถูกต้องไหมคะ สี่ ประตูต่อศูนย์
นี่ไงเจอแล้ว อ่ะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องนะฮะ
ถูกต้องนะคะ สี่ ประตูต่อศูนย์นะคะก็มีแฟนๆ คอมเมนต์เข้ามาช่วยอัปเดตสกอร์ด้านสนามสองให้หน่อยนะคะ ตอนนี้ไทยเจริญก็เป็นฝ่ายออกนำอยู่ค่ะนำอยู่ที่
ครับ
สี่ ประตูต่อศูนย์ด้านสนามที่สองค่ะ
อืมตรงนี้เข้าค่อนข้างอันตรายเลยครับไม่ผู้ตัดสินต้องเรียกมาคุยก่อนนะ นี่ครับจังหวะสไลด์เข้าไปที่บอลเดี๋ยวดูครับไม่มีอะไรครับขยับเข้ามาจับไม้จับมือครับขอโทษรุ่นพี่ก่อน เรียกว่าภาพรวมเกมนี้ถือว่านะฮะสนุกนะฮะ ทางฝั่งของเรืองนันโดนี่ถึงแม้จะจับฉลากเข้ามานะฮะคุณแบงค์ครับแต่ว่าตอนนี้
<laughs>
ทำท่าว่าจะทะลุเข้าไปสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้ด้วยนะฮะถ้ายังไม่มีสกอร์เพิ่มเติมตรงนี้
รอบแรกนี้ฟอร์มกระท่อนกระแท่นหน่อยนะไม่ค่อยดีเท่าที่แต่ว่านี่ครับพอบอลน็อกเอาท์มันเข้ารอบลึกๆมาเรื่อยๆนะความเขี้ยวของบางทีมนี่มันอาจจะโชว์ให้เห็นนะ นำโดยนำทีมโดยนะ คุณเรืองวิทย์นะครับชินุปถัมภ์นะพี่เรืองนั่นเองนะครับ ยืนให้กำลังใจลูกทีมอยู่
นี่นะคุณ
คอยสั่งเกมอยู่
คุณวันชนาบอกว่า
ว่า
ชบอมมีกัปตันรามครับนะฮะคือคนไหนฮะ
เดี๋ยวหาเบอร์ก่อน <laughs> เออบอกเบอร์มาด้วยก็ดีถ้ารู้อ่ะไม่ใช่บอก
อ่านะฮะ คุณสมอลลี่บอกว่าสู้ๆหน่อยอาจารย์โกนะฮะอ่าชาบอมลงหน่อยที่นะฮะคุณ
ชื่อจริง ถ้ารู้ <laughs> ส่งอยู่เล่นอยู่
ชบา วังไทยนะฮะ
<laughs>
คุณนาราโอภาสบอก เอฟ ซี เทพสนไทยเจริญนะฮะอ่ะคนละสนามแน่เลยแบบนี้ อ่ะคนนี้บอกกัปตันโจชุมพรนะฮะนี่ครับ เนสตามาตินนะฮะ
เอาอัปเดตสกอร์ล่าสุดนะตามมาอีกหนึ่งนะ
อืม
เดี๋ยวนะ
อ่ะผมอัปเดตในสนามที่หนึ่งก่อนนะฮะมีแฟนคลับตอบเข้ามาเยอะมากๆนะฮะ <laughs> ไม่มีเวลาจริง นะฮะคุณ
ก็ <laughs> รับแผนเราพันละวันเลยนะ
คุณอาลีฮินะฮะ
เอาตอบไปแล้วนะของเซเว่น
บอกว่าอีกสนามนะฮะคุณอาลีฮิ
อ่ะ
เอช เอส
อ่ะอ่ะอ่ะ
อืมนะชื่อเอาให้ครบเดี๋ยวอ่านผิด
ครับ
เอฟ ซี New เมืองทองชาบอมนะสรุปมันทีมไหนเนี่ย
นะเอาไงวะ เอาไงคุณจะจะเล่นกันนะ
อืมมีทุกมีทุกทีมนะฮะเมืองทองก็มีชาบอมก็มี ให้เป็นทีมเดียวกันนะฮะอ่าพี่เทียนพี่ทอมชาบอมครับนะ เอฟ ซี นะฮะคุณ เอ็น ที พี เอ็ม ที เอส อันนี้เป็นนิยมชื่อย่อแหละ นะ เอฟ ซี จานเมธเบอร์สิบไทยเจริญอันนี้ก็ถือโอกาสออกอากาศข้ามฟากเลยนะ
เนี่ย สิทธิสิทธิ สิทธิ
ไม่ถ่ายทอดไม่เป็นไร
สิทธิโชคนะฮะอ่า
อืมอ่าจะครบถ้วนนะฮะสำหรับที่เหลือเดี๋ยวไว้ว่ากันทีหลัง อันนี้ไปดูเกมก่อนไหมคุณแบงค์นะฮะสนามที่หนึ่ง
อ่ะดูต่อก่อนนะ ขยับไปไปด้วยนะฮะ
นะใคร
มาต่อครับโรนัลโดจะขึ้นไปทางฝั่งขวานี้โดนสกัดทิ้งไว้ก่อน
อืมท่านอาจจะคิดว่าผู้บรรยายหายไปไหนนะฮะไม่ได้หายไปไหนเหนื่อยนะฮะ
ไม่หาย เมื่อกี้หยิบหยิบน้ำหยิบอะไรอยู่นะหลายเรื่องหลายราวอยู่นะเดี๋ยวนะ
สั้นๆเลย อืมนะ ข้าวยังไม่มีโอกาสได้กินไม่ตกถึงท้องเลยนะตั้งแต่เช้า
โอ้โหวันนี้ยังนิ่งๆกันอยู่เลยนะถือว่าไม่มีเวลาจริงนะวันนี้
อืม ถือว่าหนักหน่วงพอสมควรนะนี่คู่ที่เจ็ดแล้วนะฮะสำหรับสนามที่หนึ่งในรอบสามสิบสองทีม
ใกล้หมดรอบ ใช่ ครับ
เหลือคู่เดียวคุณแบงค์นะสู้ๆ
คู่เดียวของรอบสามสิบสองเนี่ย
อ่าของเราสามสองนะฮะเรายังเหลืออีกไม่เยอะนะฮะถือว่าครึ่งหน้านะฮะ
<laughs> อ่าอีก อีกอีกแปดนะอีกสี่สิบสองอะไรว่าไปเกือบยี่สิบนัดนะประมาณนั้นนะฮะ
อ่ะไม่เป็นไรครับนะฮะว่ากันไปตรงนี้ต้องไปดูเกมของหญิงอ้อยก่อนนะฮะต้องการหนึ่งประตูยังเป็นอย่างน้อยเพื่อกลับมาตามตีเสมอ
เออ เออ ฟาวครับเข้ามาจากทางด้านหลังจังหวะนี้ครับ
อืมตรงนี้เสียฟาวไป
สำหรับทางด้าน วัชรากร นะครับผู้เล่นหมายเลขแปดสิบแปดของหญิงอ้อย by ชาบอม
ยังคงหนึ่งศูนย์นะฮะประตูเดียวที่เกิดขึ้นในครึ่งเวลาแรกของเรนันโด
ครับ
จาก
เออเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็น
แก้ไขชื่อแล้วใช่ไหม
รุ่งอรุณ
อ่ารุ่งอรุณยีมูดานะฮะ
ยีมูดา นะครับแต่ว่าใส่เบอร์สิบนะ
ก็อดีตดาวดัง
ใส่ใส่เบอร์สิบมาเบอร์สิบนี้ตอนแรกผมบอกเป็นรณรงค์ทองส่งนะว่าเอ๊ะไม่น่าจะใช่
อ่าตรง อืม ตรงนี้หญิงอัดเข้ามาไม่มีอะไรแล้วจะสวนแล้วครับหญิงอ้อยเติมขึ้นมาสวยด้วยตรงนี้เอาไปสไลด์อย่างนี้ผู้ตัดสิน
โอ้ย มีของฝากหรือเปล่าเหลืองแน่นอน
อืมหันมาครับไม่มีทางเลือกเพื่อนพยายามจะมาเบรกแต่ผู้ตัดสินบอกว่าไม่ได้น้อง
แต่แกรู้ว่าแกเดินหนีไปเลยนะ
นะฮะ
ต้องตัดแล้วเมื่อสักครู่หลุดไปแล้วนะ
นี่ครับ ต้องจ่ายแล้วตรงนี้อ่ะผู้ตัดสินว่าอย่างไร
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
อ่ะ แล้วยังไงต่ออ่า
อ๋อนั่นแหละครับว่าทำไมแกเดินออกไป
แล้วเจ้าตัวรู้ตัวอยู่แล้วด้วยนะ
ว่าทำไมแกเดินออกไปนะแล้วทางนี้เขาประท้วงอะไรอยู่กันอยู่ดูอยู่นะอ๋อที่แท้เป็นเหลืองแดงนะ
อ่านี่ครับก็ถือว่าไม่มีทางเลือกจริงนะเจ้าตัวนี้เหลือสไลด์ไปชนิดที่ผู้ตัดสิน ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะหยิบได้แค่เหลืองนะแล้วเป็นเหลืองที่สองเป็นใบแดงออกจากเกมไปเหลือผู้เล่นหกคนครับสำหรับเรื่องนันโดต้องชื่นชมสปิริตด้วยนะในฝั่งของเรื่องนันโดนี่ไม่มีต่อล้อต่อเถียงเลยสมาธิอยู่ในเกมมากๆเลย
ครับ ก็ เป็นอารุณรัตการรู้ตัวนะว่าช้าตรงนั้นแล้วก็พยายามจะต้องช่วยทีมนะ
พอเห็นผู้ตัดสินควักเหลืองมาปุ๊บพี่เจ้าตัวที่เดินหนีไปเลยเนี่ยผมก็นึกว่าแกไปไหนเนี่ย
เราจำเป็นที่จะช่วยทีมนะก็คือต้องพยายามสุดยอดนะสปิริต
โอ้ถือว่ายอดเยี่ยมครับนะสปิริตยอดเยี่ยมมากๆนะฮะ
คือรู้เลยมันต้องทำนะจังหวะนี้
มีผู้เล่น มีผู้เล่นไม่กี่คนนะที่ยอมรับการกระทำของตัวเองได้แบบนี้เนี่ยถือว่าแน่จริง
อ่ะแล้วดูครับลูกนิ่งของบาอีกก้อยบาชาบอมลูกนี้สกัดแล้วมันจะช่วยได้หรือเปล่า
โอ้โห
ช่วยได้ครับแม่ ไม่เสียเปล่าครับไปเหลืองแดงเมื่อสักครู่นะ
เอาละนะสองสามนาทีต่อจากนี้น่าสนใจมากๆนะฮะมีโอกาสได้กดดันหนักๆเลยครับผู้เล่นมากกว่าหนึ่งคนสำหรับหญิงอ้อยบาชาบอม
เอามาครับเซตกันเต็มทุนไหนยิงเข้าไปจังหวะนี้พงศกร เอาละครับถูกกดดันหนักหนักแล้วสองช็อตต่อเนื่องครับหลังจากเสียเปรียบตัวเล่นไป เอาแล้วให้เป็นจังหวะต่อเนื่องมาลุ้นมาครับลงมาลุ้นถึงจังหวะไว้มีเพื่อนมาเชื่อมต่อยังไปอยู่แล้วยิงจังหวะนี้ฉลับมาแล้วเข้าเท้ายิงเรียบร้อยสองศูนย์โอ้บอลเป็นใจครับตรงนี้ขึ้นมาสองต่อสองครับ เพราะจังหวะยิงฉลับมาครับบอลมาเข้าเท้าทางด้านของ ชาวลิตพิทักษ์นะครับ อาใจเย็นครับรับเหลืองนะ
อืม และนี่ครับโอ้
เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวนะผมดูชื่ออยู่เมื่อกี้
ตรงนี้มีอีกหนึ่งเหลืองด้วยนี่ครับ
อ่าขอบคุณนะอ่าดีครับช่วยกันนะนักเตะนะครับ
อืม ก็อยู่ในดุลพินิจของผู้ตัดสินนะทีมงานนะนะครับควบคุมเป็นตัวอย่างที่ดีนะน้องหนูๆเยาวชนดูอยู่ไม่ต้องตกใจนะ
ครับ ครับ อ่าครับ
นะครับเป็นเรื่องปกติของเกมกีฬานะ เป็นจังหวะชิงไหวชิงพริบกันนะนี่ทางฝั่งของ
นี่ขอบคุณนะ
หญิงอ้อยน่าจะพยายามพูดถึงช็อตก่อนหน้านี้นะแต่ว่าเมื่อไม่มีสัญญาณการฟาวล์ก็ต้องเล่นกันต่อไปเลย
อ่า ครับ
นี่ครับสมาธิต้องอยู่ในเกมนะเป็นผู้ตัดสินก็น่าจะทดเพิ่มเติมแล้วจากจังหวะหยุดเกมตรงนี้ นี่นะก็เรียกว่าผู้ตัดสินนะฮะ เรื่องของความเที่ยงธรรมนะฮะตาช่างไม่เอียงแน่นอนนะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะไม่อย่างนั้นเรนัลโดไม่ติดเหลืองสองแน่นอนนะฮะ ถ้าคิดจะช่วยอะไรแบบนี้ไม่มีฮะรับประกันได้นะฮะแต่บางครั้งนี่ผู้ตัดสินนี่อาจจะนะฮะเห็นมุมมองที่แตกต่างกับผู้เล่นนะเพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับกันไป
ครับ
อ่ะก็เป็นเกมกีฬาเนี่ย
มาครับเริ่มต้นกันใหม่ครับ
ลุยกันต่ออืมน่า
สองศูนย์ สองศูนย์เนี่ยอ่ะ
น่าจะยังมีเวลาเพิ่มเติมอยู่สำหรับทางด้านของหญิงอ้อยตรงนี้พาหลุดเข้ามายิงโล่งๆเอาตามมาแล้วโอ
ครับ มาแล้วได้ไหมขวาเอาแล้วโอ้ ย้ ได้เร็วมากดูครับมาแล้วหนึ่งสองก็ตามมาแล้วจากศักดิ์สิทธิ์ผมสีแก้วครับผู้เล่นหมายเลขหกสิบหกครับลูกนี้ทำได้ดีครับเบียดชิงเหลี่ยมไปก่อนแล้วก็
เราได้ ได้ประตูที่ต้องการนะฮะตรงนี้
อ่า เอาแล้วครับอ่ามาแล้วตามหลังหนึ่งประตูกับเวลาที่เหลืออยู่ครับเอาละ
อืม
ยังไม่แน่นอนครับว่าจะเป็นใครครับคู่นี้ที่ผ่านต่อไปเส้นเส้น
อืมยังไม่ออกด้วยตรงนี้บอลต้องออกร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับอยู่บนเส้นนะไม่เต็มใบนะที่ออกไปเมื่อกี้
โอ้เรามีเวลาอยู่นะนี่ยังไม่รวมช่วงทดที่เกมมันหยุดไปเยอะพอสมควร
ครับ เท่าไหร่ฮะ ประมาณนะพี่โอ๊ค
อ่ะพลิกมาได้แล้วยังไงต่อ
แล้วโอ้โหดูครับจะ
ดูครับไปกล้าฟาวด้วยนะทางฝั่งของเรนันโด
คืนหลังมา เอาแล้วครับเซตกันแบบสวยๆลูกนี้ต้องช่วยกันเล่นเกมนะครับลักษณะทางด้านของเรนัลโดแล้ววางสวนขึ้นมาลุงอารุณ เกือบได้นะจังหวะนี้ต้องสกัดทิ้งไปก่อนครับนาดิสอน
นี่นะผู้ตัดสินก็ต้องเรียกเลยครับ <laughs> ของพี่โอครับนี่ครับโชว์สปิริตนะฮะขยับเข้าไปหาบอลให้ฮะ
อ๋อนี่ครับคนยิงกับตันรามนะที่บอกมาสักครู่นะครับ สำหรับทางด้านของหญิงอ้อยใบชาบอบเนี่ย เออ ก็คือศักดิ์สิทธิ์พรหมศรีแก้ว
อืมขวาสวยครับ แล้วออกบอลยาวเลยตรงนี้ไม่ไม่ถึงเลยฮะเป้าหมายไม่แม่นยำ
ครับมาที่ทันพิสิทธิ์
มาที่ธัญญาพิสิทธิ์จะหัวที่เอาบอลไม่ออกด้วยแล้วสปินแข่งกันบอลออกสุดท้าย
ออกข้าง
ไม่ทันเลยครับโอ้โหไม่ได้ออกตั้งแต่แรกนะ
ครับไม่คิดว่าบอลมันจะช้านะบอลออกข้างนะครับ
อ่าแล้วเกิดอะไรขึ้นพี่โอนะฮะขอส่งสัญญาณเปลี่ยนตัวแน่นอนแบบนี้
ไม่ไหวไม่ไหวเจอเกมหนักๆอากาศร้อนๆเนี่ย
อืม
เกมมันค่อนข้างเร็วนะแล้วก็ต้อง โอ้โหความแข็งแรงฮะเอารับเหลือครับพี่โอ้โหพิสิทธิ์รับบอลมาเตรียมตัวจะทุบแล้วก็วางไปเฉยๆ
อ่าแล้ว อืมนี่นะ
เออ
อืมทีมงาน
โอ้โห
ทีมงาน SF Sport ตรงนี้ส่งเสียงดีใจกันคืออะไรนะนั่นเจ้านายนะ
นะครับแต่ผมจะเอ่ยชื่อหมดเลยตรงนี้มีใครบ้างนะแซวเล่นนะ
นะ นั่นบอสของคุณนะโอ้ อ่ะมาใหม่เกมรุกของหญิงอ้อยบาชาบอม
ตามหลังอยู่หนึ่งประตูเอาแล้วครับต้องเล่นเกมอ่าแล้วติดฟาวฟาวแล้วฟาวแล้วฟาวแล้ว
ตรงนี้มีจังหวะฟาวไปเรียบร้อยอืม
ไม่ตรงจุดไม่ตรงจุดครับไม่ตรงจุด
จะเล่นเร็วแม่จะเล่นเร็วยังเล่นไม่ได้ครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผู้ตัดสินทดเวลาเพิ่มเติมไปเองนะ
ไม่ตรงจุดไม่ตรงจุด ครับ
ตรงนี้อยู่ในดุลพินิจของผู้ตัดสินลุงอรุณก็พยายามจะเข้ามาเบรกเกมตรงนี้แหละอ้าวเล่นเร็วเลยทางนี้ปล่อยนะ
ครับ แล้วออกเร็วมากขวามาเร็วได้ไหมเปิดขึ้นไปติดอยู่
ยังได้กดดันต่อเนื่องจากบอลชุ่มเนี่ยยิงเข้าไปชาบอมตรงนี้ต้องลุ้นเลย
ได้ไหมทุบเข้ามา ยังหาอยู่ทุบมาสั้นๆครับของได้
อืมโดนเขี่ยทิ้งออกไปอีก ยังกดดันอยู่ตรงนี้ เอาใหม่
ย้อนหลังมาครับนี่ครับกัปตันราม
โอ้โหพลิกสวยมาก
ดูครับกัปตันรามใช่ไหมอ่ะกัปตันรามครับพาไป
โอ้โหดูสเต็ปเท้าแต่ว่าต้องบุกแค่โอ้ยแล้วดูครับ
เอา แล้วอ้าว
เขาไปเข้ามาแล้วสุดท้าย
เรื่องเนาโต้ครับ
คู่นี้ครับจะเป็นเรนัลโดครับที่ผ่านเข้าสู่เกมรอบต่อไป
ทีมงานจดกันให้ละเอียดด้วยนะ